นั่นแหละพี่เต๊ะไม่โยนไปแน่นอน
อืม
เช็คเสียงก่อน
อันนี้เข้ารายการแล้วใช่ไหม
อืมเข้าแล้ว
แล้วใครมาเชื่อมทั้งสองเครื่อง
One two three four five
ฮัลโหลครับ test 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 test
I love you
test one test
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
<laughs>
โอเค
น่าจะเข้านะ
โอเค
เรียบร้อยเข้าแล้วเรียบร้อยพี่
โอเค ก็ตอนนี้มีคนดูกี่คนแล้วครับ
หนึ่ง
อ่าแล้วหนึ่งคนนะครับ <coughs> ขอดูภาพในจอหน่อยทีมงานขอดูภาพในจอ <coughs> อ๋อทีมงานเล่นเฟซอยู่ครับโทษทีครับ
จัดจัดแฟนตาซีครับ
เอาจัดเป็นนาที
ไม่จัดขอบสนามครับเงินแสนนะ
ไม่เอาครับมันแบ็คบักเยอะ
<laughs> โอ้โห
อันนี้คือเข้ากล้องนะครับ
ได้เข้ากล้องนะ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยเนาะอ่าคนดูเป็นไงครับทีมงาน
ตอนนี้ศูนย์ค่ะ
อ้าวหนึ่งคนหายไปแล้ว
เกมออกไหม
แสดงว่าเมื่อกี้เป็นแฟนขอบสนาม โอเค เริ่มเลยเนาะเป็นไงครับ
เริ่มแล้วเลย
อ่า คนดูเท่าไหร่แล้วครับ ทีมงาน
หนึ่งคนค่ะ
หนึ่งคน
<coughs> อ่าเปิดเกม
โอ้โห
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ต้องเปิดก็ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จะได้เห็นหน้าตัวเองไง
อ๋อ เผื่อเช็ค
เฮ้ยเราเป็นมือ
โอ้
โอเค เ
โห
เรามืออาชีพมืออาชีพ
ดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เนาะ อ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็กลับมาพบกับไลฟ์ของ OverheadKick Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของความแตกต่างระหว่างบอลนักเรียนกับฟุตบอลอาชีพนะครับตามหัวข้อที่
อืมครับ
เราพิมพ์มาไว้เลยนะครับ ก็วันนี้ได้แขกรับเชิญโค้ชบิ๊กนะครับโค้ชบิ๊กอ่าอดีตนักเตะอาชีพด้วย แล้วก็เป็นโค้ชของ OverheadKick Academy ของเราตอนนี้นะครับ
ครับ
ก็คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีสำหรับคนที่เข้ามาดูไลฟ์เราประจำนะครับ ก็ตอนนี้ยังไงก่อนเริ่มเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อเราญาติพี่น้องหรือว่าทุกๆคนนะครับที่กำลังมีบุตรหลานที่สนใจหรือว่ากำลังเล่นในกีฬาฟุตบอลอยู่นะครับ แล้วก็ต้องการอยากจะพัฒนาก้าวเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แล้วก็นักฟุตบอลทีมชาติในอนาคตเนาะก็วันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่เราจะมาได้ได้มาคุยกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นไลฟ์ของเราในวันนี้ ก็ <coughs> ขอเริ่มเลยแล้วกันเนาะอ่าตามหัวข้อครับ ความแตกต่าง ความแตกต่างระหว่างบอลนักเรียนกับบอลอาชีพเนาะเดี๋ยวแบ่งเป็นเป็นหลาย
อ่าครับ
ๆ ข้อแล้วกัน จะถามโค้ชบิ๊กทีละข้อเนาะเพราะว่าโค้ชบิ๊กเนี่ยผ่านเริ่มตั้งแต่บอลนักเรียน
ได้เลยครับ ใช่ครับ
จนไปเป็นบอลอาชีพเลยก็ว่าได้เนาะก็น่าจะมี แนวคิดดีๆที่มันเป็นความแตกต่างของทั้งสองอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อม การดูแลตัวเองความเป็นอยู่หลายๆอย่างที่มันแตกต่างกัน วันนี้เราจะมาเหมือน guideline ให้ทุกท่าน ได้รับทราบกันไปก่อนว่า ในอนาคตเนี่ย จะเตรียมตัวกับ ตรงนี้ยังไงนะครับ
อืม
อ่ะเรื่องแรกก่อนเลย ความแตกต่างระหว่างบอลนักเรียนกับบอลอาชีพ ขอพูดในเรื่องของ เอ่อการฝึกซ้อมก่อนแล้วกัน การฝึกซ้อมที่คิดว่าเป็นเรื่องหลักๆเลยของฟุตบอลเนาะ อ่ะ เป็นไงครับโค้ชบิ๊กเนี่ย จบที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะแล้วก็ไป เซ็นสัญญากับเมืองทองได้ใครที่
ครับ
ได้ดูไลฟ์ครั้งที่แล้วก็จะทราบดีเนาะอันนี้เรามาดูความแตกต่างระหว่างการฝึกซ้อมของบอลนักเรียนก่อนดีกว่าบอลนักเรียนเนี่ยการฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างอ่าอ่า
อืมบอลนักเรียนถ้าถ้าเป็นความแตกต่างระหว่างบอลอาชีพบอลนักเรียน
แล้วใช่ เอาเอาเป็นว่าเล่าเรื่องบอลนักเรียนก่อนเลยก่อนเลยเออว่าซ้อมยังไงเออ
บอลนักเรียนเนี่ย ตอนที่เข้าไปเนี่ยครั้งแรกเนี่ย
ใช่ ครับ
เขาคือตัวผมเนี่ยเข้ามาเข้าไปอยู่ในบอลนักเรียนครั้งแรกก็คือ
อืม ครับ
มันมันคนละเรื่องกับการที่แบบอยู่ข้างนอกเลยนะครับว่า
เออข้างนอกนี่คือยังไงข้างนอกหมายถึงว่าซ้อม
เข้าไปเนี่ย ข้างนอกก็คือก่อนที่ผมจะเข้าไปอัสสัมเนี่ยผมอยู่
อ่า
academy เอ เป็นสถานที่ไทยเบฟ
อ่าไทยเบฟไทยเบฟ
อ่าผมซ้อมไทยเบฟอยู่ก็คือซ้อมแต่ basic ซ้อมทักษะซ้อมอะไรไปวันๆแบบ
อ่าอ่า
คือซ้อมอย่างนั้นเนี่ยวน loop ไปเลยครับแล้วพอเข้ามาอยู่อัสสัมอย่างเงี้ย
โอเค
ทุกอย่างเปลี่ยนเลยครับเพราะว่าเข้าไปเนี่ยเขาซ้อมเพื่อแข่งแล้วเขาจะไม่มานั่งซ้อมเทคนิคมานั่งซ้อม
อืม อืม อ่าอ่า
แบบปรับพื้นฐานให้เราเลยเราต้องเป็นคนปรับเข้าหาเขาอย่างเดียวเลยใช่ครับ
อืม อ๋อ โอเค
อย่างเนี่ยอย่างผมเข้าไปเข้าไปก็คือไม่มีแล้วครับวออ่า แปบอล เอ่อ มานั่งยิงประตูอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มีละ
ก็คือ เรื่องเทคนิคทุกอย่างเลี้ยงทรงมงยิง
ใช่ตัดออกเลยครับ ใช่
อ่าบังบอลเนาะ running with the ball crossing อะไรพวกนี้ตัดเลย
โอ้ไม่ ครับ ใช่ครับ
ก็คือถ้ามีก็มีตอนวอร์มใช่ไหม
ใช่ส่วนมากนี่คือ
เหมือนประมาณ อ่า
เข้าไปก็เล่นลิงเลยครับวิ่งวอร์มสัก
อืม
สามสี่รอบเป็นปกติแล้วก็เล่นลิงสิบยี่สิบนาทีก็ทีนี้ก็เริ่มขึ้นเกม
อ่าอ่า
ลุกจากด้านอะไรทำเกมจากด้านข้าง cut back อะไรประมาณนี้แล้วก็
อ่าอ่า
อีกยี่สิบสามสิบนาทีก็เอาเลยครับสิบเอ็ดสิบเอ็ดอ่าอ่าซ้อมเข้าระบบเลย
อืม อ่า อ๋อ
ใช่
คือส่วนใหญ่จะเข้าเป็นแท็กติกของของโรงเรียนเราเลยแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
อ่างั้นแสดงว่าที่ที่โค้ชบิ๊กพูดมาเนี่ยคนที่จะเตรียมตัวเข้าไปเป็น นักเรียนในโรงเรียน อ่าที่เป็นโรงเรียนกีฬาฟุตบอลโควต้าต่างๆเนี่ย แสดงว่าทุกคนที่จะเข้าไปเนี่ยมันต้องมีเทคนิคที่ดีมาก่อนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
อ่าอันนี้ต้องบอกเลยว่าต้องมีพื้นฐานในระดับหนึ่งก่อน
อ่าพื้นฐานเทคนิค
ใช่ครับเพราะว่า เขาเขาคงไม่มานั่งแบบว่าเอาเราเข้าไปแล้วก็ไปแบบไปนั่งปรับพื้นฐานเราใหม่ไปนั่งฝึกให้เรามานั่งมี
อืมอืม
basic แน่นใหม่มันมันไม่มีแน่นอนแล้วครับ
อ่าอ่า ก็คือที่ทุกคนชอบเรียกกันว่า
ใช่
basic เนี่ยอ่าในความหมายของโค้ชก็คือเทคนิคเลี้ยงส่งมงยิงบังบอล
อ่าครับ
อ่า
ใช่
เอ่อ crossing running with the ball ทุกอย่างเนี่ยคือต้องทำได้ดี
ใช่ต้องเป็นเลยอะครับใช่
เอาเป็นว่าดีเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ายิ่งเฉพาะอัสสัมชัญธนบุรีด้วย
โอ้โหต้อง <laughs> อันนี้ก็ใช่ต้องต้องต้อง
ก็คือต้องต้องดีเลย อ่าคือสมมุติว่า
เคี่ยวเลยแหละครับที่นี่
หนึ่งถึงสิบเนี่ยต้องแปดเก้าสิบเลยใช่ไหม
ครับอยู่ประมาณนั้นเลย
อ่าเขาเขาจะไม่มา ปรับตรงนี้ให้เราแล้ว อ่าแสดงว่าเป้าหมายของคนที่กำลังจะไปเข้าโรงเรียนกีฬาที่ระดับเอ่อสูงๆในประเทศไทยเนี่ย
อา ครับ
ต้องมีทักษะพื้นฐานตรงเนี้ยที่ดีก่อน
ใช่ใช่ครับ
อ่านอกจากทักษะพื้นฐานที่ดีตรงนี้แล้วเนี่ย มีอะไรอีกไหมที่เขามอง
เขามองอีกอย่างเรื่องคือ
อืม
เขาจะดู อ่า
อืม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขเฉพาะหน้าในการ ในพื้นที่ที่เราแบบเราจวนตัว
แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ใช่เหมือนแบบว่ากรณีเรา
อ๋อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
เราอยู่ตรงนั้นน่ะ เราไม่มีคนมาซัปพอร์ตตรงนั้น เราจะทำยังไงต่อเพื่อให้เรารอดจากตรงนั้น
อืมอืม อืมอืม อ่า
อา ตรงเนี้ยสำคัญมากเลยเขาบอก
คือสถานการณ์ว่าถ้า ถ้าน้องๆเนี่ยได้บอลในขณะที่อุ้ยไม่สามีไม่สามารถมีใครมาช่วยได้เลยเอาตัวรอดยังไง
ครับ ใช่
หรือว่ามีเพื่อนอยู่หนึ่งคนเอาตัวรอดยังไง
ครับ ใช่เรา
มีเพื่อนอยู่สองคนจะทำยังไง
ครับ ใช่ อย่างเราอยู่มุมธง อย่างเงี้ย
อ่ะ
อ่า เรา เราจะแก้ไข เราจะแก้ไขยังไง เราจะออกจากตรงนั้นยังไง
อืม
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
อืมก็งั้นแสดงว่าดูนอกจากจะทักษะคือบอกก่อนว่าการแก้ไขสถานการณ์เนี่ย มันต้องมีทักษะที่ดีก่อนนะถึงจะแก้ไขตรงนั้นได้
ใช่ครับใช่
สองคือแนวคิดรูปแบบวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นออกมาเนี่ย ใช้วิธีการยังไงที่มันจะถูกต้องหรือว่ามีผลดีต่อสถานการณ์นั้นมากที่สุด
อา ครับใช่
อ่านี่คือสิ่งสำคัญอ่าเพราะนั้นมัน มันเลยเป็น concept ที่ว่าทุกคนที่ อยากจะเติบโตในเส้นทางเนี้ย ก็ต้องมีพื้นฐานที่มั่นคงที่แน่น เลี้ยงส่งมงยิงเทคนิคต่างๆการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าการเล่นมีความมุ่งมั่น
ใช่ ใช่
ถูกไหมเออ มีความฉลาดอันนี้สำคัญเลยเพราะนั้นเวลาน้องๆไปเรียนก็ต้องสอนเรื่องวิธีคิด
ใช่ครับสำคัญเลย ใช่
ให้อิสระในการคิด ให้เขาได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเยอะๆ เนาะมีสถานการณ์ให้เขา เอ่อแก้ไขเยอะๆเพราะเวลาเขาเจอเขาจะแก้ได้ด้วยตัวเองการที่มีทักษะที่ดีทั้งหมดเนี่ยก็จะแก้ปัญหา
อา ใช่ ๆ
เฉพาะหน้าได้ด้วยตัวเอง
ครับ
อ่าไม่งั้นถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาฝึกซ้อมแบบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเขาก็จะไม่สามารถ เอ่อมีจินตนาการหรือว่าครีเอทีฟที่มันมากกว่านั้น การแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามันก็ตันอยู่ที่แค่นั้น
ใช่ครับ
ต้องมีคนคอยบอกให้เขาทำยัง่ไง
ใช
เวลาไปเจอสถานการณ์ที่ต้องแก้เองเนี่ยมันก็จะลำบากหน่อย
ใช่
เนาะเออ
คิดคิด คิดได้ครับอันนี้ แต่อย่าคิดเยอะ เกิน
อ่าถูกไหม
มันจะเครียดเกินไป
ถูกไหม
ใช่ครับ
คือเอาเอามุมมองโค้ชในฐานะเราเป็นโค้ชเนี่ยเราก็จะพยายาม สร้างสถานการณ์ให้เขาเยอะๆให้เขาแก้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 ด้วยตัวเองด้วยแนวคิดของเขา
อา ครับ ใช่ ใช่ ใช่
วันหนึ่งที่เขาได้ไปเจอสถานการณ์นั้นเขาจะแก้ได้
ใช่เขาจะรู้เลยว่าเขาต้องทำอะไรตรงนั้น
อ่าอันนี้เราก็ อ่าเราพูดอยู่เสมอ
ใช่
เพราะนั้นนี่คือปัจจัยสำคัญส่วนหนึ่งที่ อัสสัมชัญธนบุรีแล้วก็โรงเรียนชั้นแนวหน้าของประเทศไทยเขามอง เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะงั้นเป็นเรื่องการฝึกซ้อมเนี่ยสรุปได้ว่า หนึ่งคือทักษะพื้นฐานเนี่ย ก่อนเข้านี่ต้องดีก่อนเลย
ใช่ครับ ต้องต้องดีใช่ครับ
ถ้าเป็นโรงเรียนนี้นะเออแล้วก็ไล่ลำดับลงมาเรื่อยเอ่อการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต้องได้
ใช่
นะอ่ะอันนี้แล้วพอเข้าไปเป็นบอลอาชีพมันต่างกันไหม
โอ้โฮ
มันต่างกันไหมกับกับการฝึกซ้อม
โอ้โฮ
อืม
ต่าง ต่างเยอะอยู่นะครับ ต่างเลยแหละครับ
อืมอืมอ่ะ
เพราะว่า บอลนักบอลนักเรียนมันมันก็เหมือนกับว่าเราเราก็แข่งแค่เป็นแบบทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์
อ่าอ่าอ่า
แค่แค่บอลทัวร์นาเมนต์น่ะมันไม่ได้แบบมานั่งเตะเป็น
ครับ
เป็นปีเป็นอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ
ใช่ คือถ้าเราบอลอาชีพเนี่ยถ้าเรารักษาสุร่างกายเราไม่ดี
อืม
อ่าแล้วเราไม่มีวินัยแบบ อ่าคืออย่างว่าเราอยู่ในโรงเรียนเนี่ย เราเรา เราเนี่ยจะรู้เลยว่าเรามีระเบียบวินัยมากพอหรือเปล่า
อืมอืม
และยิ่งออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะทำให้เรายิ่งรู้ว่าเราเนี่ยยิ่งมีหรือเปล่า
อืมก็คือพอโตขึ้นบอลอาชีพก็หนักกว่าเดิม
เพราะว่า ใช่ครับมันจะหนักกว่าเดิมมากๆมันหนักจริง
อืมอืม อืมอืม
ๆเพราะว่า
เออ
ในบอลนักเรียนเนี่ยมันมันไม่ได้แข่งขันกันหนักเท่ากับบอลอาชีพ
อ่า
แข่งขันกันในทีมเนี่ยมันหนักจริงๆครับ
อืมอืม
อ่าเพื่อที่จะแย่งเป็นสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยมันมันยาก
คือในบอลอาชีพมีความกดดันมากขึ้น
ใช่
อ่ะแล้วถ้าพูดเจาะไปถึงความเอ่อเรื่องของการฝึกซ้อมล่ะมันแตกต่างกันไหม
ก็ ถ้าแตกต่างไหมผมว่ามันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ว่าประสิทธิภาพมันจะต่างกัน
อ่าประสิทธิภาพความความชัวร์
ครับ ใช่ ใช่
ความคมเขาเรียกความความคมแล้วกัน
ใช่อย่าง
ความชัวร์ทุกอย่าง
ครับอย่างขึ้นเกมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างบอลนักเรียนก็เตะออกก็อ่ะเอาไหมแต่บอลอาชีพมานี่คือเฮ้ยคุณไม่ได้มันมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะมันไม่ใช่เรื่องตลกที่ว่าแบบว่าคุณจะมาเล่นยิงไม่เข้าก็เออปล่อยผ่าน
อืมอืม อ่าอ่า อ่า อ่า
มันทุก ทุกครั้งที่ซ้อมขึ้นเกมอะไรอย่างเงี้ยของของบอลอาชีพมันต้องทำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์และจริงจังจริงๆ
อืม อ่า
ใช่
คือพูดพูดโดยสรุปก็คือความเข้มข้นมันสูง
ใช่
เอ่อก็เหมือนกับความคาดหวังที่มันสูงตามมา
ครับ
อืมแต่คราวนี้ในในฐานะที่เป็นโค้ชบอลอาชีพของพี่บิ๊กด้วยเนี่ย อ่าก็อยากจะแนะนำว่า ในความเป็นจริงแล้วอ่ะก็ เหมือนกัน
อืม
ในแนวทางการฝึกซ้อม
ครับ
เขาก็จะไม่มาดูทักษะเทคนิค
อืม
เหมือนกันทุกอย่างที่เป็นทักษะเราจะเอามาใช้ในการ warm up ในการใช้เป็นเกมซะมากกว่า
ครับ
อ่า คืออย่างนี้ครับในการฝึกซ้อมที่มันแตกต่างกันสำหรับบอลนักเรียนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตารางการแข่งขัน ในฟุตบอลนักเรียนเนี่ยหนึ่งปีจะมีรายการวนไปวนไปบางทีก็สามเดือนครั้ง บางทีก็มีแทรกเข้ามาใช่ไหมเอออันนี้เป็นในส่วนของบอลนักเรียนเพราะฉะนั้นในในการฝึกซ้อมเขาก็จะดู เอ่อลำดับไล่ขึ้นไปว่าเอ้ยใกล้สามเดือนนี้ละเราจะซ้อมเข้มข้นขึ้นไปเรื่อย อ่ะพอได้พักอาจจะได้พักแค่สองอาทิตย์ก็จะเตรียมรายการใหม่ละ อันนี้คือบอลนักเรียน
ใช่
เพราะฉะนั้นการฝึกซ้อมมันก็จะอิงตามรายการแข่งขันส่วนบอลอาชีพเหมือนกัน
ใช่
เขาก็จะอิงตามรายการแข่งขัน ในส่วนของบอลอาชีพมันจะแข่งปีละหนึ่งรอบก็คือปีละหนึ่งครั้งเนี่ย
ใช่ ใช่
ถ้ามีบอลถ้วยสองรายการก็จะเป็นสาม
อืม
อ่าตรงเนี้ยบอลอาชีพเขาก็จะแบ่งเลยว่า pre-season กี่เดือน <coughs> อ่ะก่อนก่อนแข่งขันเนี่ยกี่เดือน ตีไปสามเดือน
ใช่ครับสาม เดือน
in season กี่เดือนอ่า leg หนึ่งสองเดือนสามเดือนพัก leg หนึ่งเดือน leg สองอีกสามเดือนอ่าตรงเนี้ยโค้ชก็จะวางรูปแบบการฝึกซ้อมตามรายการแข่งขันที่ที่มี เออเพราะฉะนั้นในการฝึกซ้อมเนี่ย เขาจะดูตามหลัก ของการแข่งขัน นักกีฬาก็ต้องพร้อมตลอด ถูกไหมเออนักกีฬาอาชีพมันจะมีช่วงฟอร์มดีฟอร์มตกอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อืมแต่สิ่งที่เหมือนกันที่อยากจะบอกคือเอ่อทักษะพื้นฐานเทคนิคต้องดี ต้องดีมาตั้งแต่แรกเลย นี่คือสิ่งสำคัญที่ทำไมว่าตอนเด็กๆ เราต้องสอนให้เขามีทักษะที่ดี สอนให้เขาเข้าใจในเรื่องของเทคนิค เอาเป็นว่าเข้าใจเลยนะแค่รู้ไม่ได้นะ
ใช่ครับ ต้องเข้าใจและต้องทำได้ด้วย
อืม เข้าใจใช่ passing ทำอะไรใช้อะไร
ครับ
ตรงไหนสถานการณ์นี้
ครับ
passing แบบไหน แบบไหนแบบไหน
ใช่
ไม่ใช่ว่ารู้แค่ว่า passing คือการเตะให้เพื่อน
อา
อ่ะอย่างเงี้ยเว่ลา
ส ง ๆ ไป ส่งแรงไป
เออ
แล้วแต่เพื่อนรับได้ไม่ได้ก็แล้วแต่เพื่อน
ใช่ใช่ เพราะเพราะฟุตบอลจริง ๆ คนที่จะโดดเด่นคือคนที่แก้ปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดี
ใช่ครับ ใช่
เจอเพื่อนที่รับบอล first touch ไม่ค่อยดี
อืมครับ
ส่ง speed บอลแรงแค่ไหนเบาแค่ไหน
ใช่ ใช่
เออ เราต้องรู้เพื่อนด้วย ถ้าเราส่งไปตามที่เพื่อนเล่นได้ เพื่อนก็จะเล่นได้ คนก็จะหันกลับมามองว่า เออสองคนนี้ถูกไหมเออหลายคนอาจจะมองแบบว่าคิดว่าคนที่โดดเด่นคือคนที่เก่งที่สุด
ครับ ใช่
ในความจริงไม่ใช่คนที่
ไม่ไม่ใช่แน่นอน
อ่า คนบิ๊กยังบอกไม่ใช่ คนที่รู้สถานการณ์คือคนที่โดดเด่นที่สุดในสนาม
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญที่ที่มันเกิดขึ้นกับฟุตบอลจริง ๆ นะ ขอกลับเข้ามาเรื่องการฝึกซ้อม อ่าตอนนี้ตัดไปเพราะว่าจะบอกว่ามันคล้ายๆกันแล้วเนาะอยู่ที่ตารางการแข่งขัน
ครับ
แต่ความเข้มข้นของบอลอาชีพมันสูงกว่า
ใช่ครับ
อืม คราวนี้เป็นเรื่องการใช้ชีวิต การใช้ชีวิตการใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้าง
อ้อครับ
ระเบียบวินัยทุกอย่างรวมกัน อ่าเป็นบอลนักเรียนก่อน
บอลนักเรียนใช่ไหมพี่บอลนักเรียน
อืม
มัน มันเหมือนเราก็ไป ไปเรียนปกติอะพี่ แต่ว่า คือ เราต้องมีระเบียบวินัย ก็มัน มัน <tsk> จะเรียกว่าไงดี
อืม
อย่างกินข้าวเราก็ต้อง เขา อ่า น อย่างในโรงเรียนเนี่ย อ่า มันจะมีคนมาปลุกเราแน่นอนแล้ว
อ่าใช่
อย่างอย่างไปเรียนเนี่ย
อืม
อ่า ไปกินข้าวเช้า มากินข้าวเที่ยง แล้วก็มากินข้าวเย็น
อืม
แล้วก็ไปซ้อม
อืม
อันนี้คือบอลนักเรียน
อ่า
ก็คือมันใช้ชีวิตแบบ ก็เหมือนมีคนคุมเราอะพี่ครับมีคนคุมเรา
อ่า มีคนคุมมีคนคุม
เหมือนมีก็ครู ค ในหอก็คุม
อืม
ปกติ แต่ถ้ามาตีถึงบอลอาชีพเนี่ย เปลี่ยนเลยครับ
อืม
หน้ามือหลังมือเลยทุกอย่างเราต้องจัดการเอง
อืม
ตัวเองหมด
อืม
ไม่มีใครมาคุมเรา เพราะเรา โตแล้ว
อ่าใช่
ใช่ เราโตแล้ว
ก็คือถ้ากล่าวโดยสรุปก็คือบอลนักเรียนเนี่ย มีคนที่คอย support เราอยู่
ใช่ครับ
เขาจะพยายามอ่าบอกว่าปลุกตื่นกี่โมงกินข้าวอะไรทุกอย่างเขาพยายามปรับช่วยเราก่อน
อาใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะให้เป็นตามระเบียบวินัย คราวนี้เนี่ย พอไปบอลอาชีพปุ๊บทุกอย่างเนี่ยที่ได้รับมาต้องเอามาใช้แล้ว เพราะว่าเราต้องบังคับตัวเองจะตื่นไหมกี่โมง
ใช่ ใช่
ซ้อมกี่โมง ซ้อมสี่โมงต้องไปถึงสนามก่อนกี่โมง ไปดูแลร่างกายตัวเองก่อนไหมเอ่อวอร์มยืดเพิ่มไหมซ้อมอะไรเทคนิคต่างๆ
ครับ
ที่มันเรายังขาดอยู่ที่เราประเมินตัวเองแล้วเรายังขาดอยู่ไหม
ใช่
อืมระเบียบวินัยมันต้องเข้มแข็งกว่าเดิม
อืม
อ่า อันนี้เป็นเป็นสองเรื่องหลักๆ ที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้เนาะเอ่อก็คือเรื่องระเบียบวินัยกับเรื่องตารางการฝึกซ้อมความแตกต่างของบอลนักเรียนกับบอลอาชีพ ใช่ไหมคราวนี้ถ้าเรามีมีคำถามไหมครับ มีคำถามทางบ้านไหม ถ้ามีคำถามก็สามารถแชทถามมาได้เลยนะครับ อ่า คราวนี้เรามาสรุปก่อนว่าสองอันที่ผ่านมาเนี่ย เรา เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เห็นละความแตกต่างของบอลนักเรียนกับบอลอาชีพ ถ้าเป็นเรื่องการฝึกซ้อมเนี่ย มันต่างกันที่ความเข้มข้น อ่า อ้างอิงจากตารางการแข่งขัน ใช่ไหมอ่าส่วนเรื่องระเบียบวินัยเนี่ย ต่างมากเพราะว่าตอนบอลนักเรียนมันมีคนดูแล แต่ตอนบอลอาชีพเราต้องดูแลตัวเอง
ใช่ ใช่
นะนี่คือความแตกต่าง เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเน้นย้ำให้น้องๆนะครับ ที่มีความฝันทุกคนเนี่ย คือรู้ไว้ก่อน รู้ไว้ก่อนว่าในอนาคตจะเจออะไร ซึ่งตรงนี้มันเป็นหลักพื้นฐานอยู่แล้ว มันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงหรอก
ครับ
อืม สิ่งที่จะต้องเจอในฟุตบอลบ้านเรามันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว อ่า ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง
ใช่
เพราะฉะนั้นเราในเมื่อเรารู้แล้วเนี่ย เราจะปรับตัวกับตรงนี้ยังไง อ่า บางคนอาจจะต้องเพิ่มความมีวินัยของตัวเองเข้าไปไหม ใช่ไหม กับบางคนอ่ะ คือทุกอย่างเราประเมินตัวเองก่อน พ่อแม่ประเมินลูกก่อน อ่า ลูกเราขาดตรงไหนเราก็เติมเข้าไปก่อน ก่อนจะถึงวันที่เราต้อง ต้องให้เขาเข้าไปจริงๆ ก็จะพร้อม พร้อมที่สุด
ใช่ ใช่
การที่เราเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด มันก็จะดีที่สุดสำหรับเราและ ดีที่สุดสำหรับตัวลูก ให้เขาเข้าไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ได้ เนาะ คือทำให้ดีที่สุดแหละที่เป็นเรา อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นเรื่องการฝึกซ้อม เอ่อ เทคนิคอย่างที่โค้ชบิ๊กว่าก่อนเข้าเนี่ยเขาอยู่ academy ที่ ที่ซ้อมเป็นวนเลยว่า เออ เทคนิคเลี้ยงส่งมงยิงบังบอล cross บอลหนึ่งหนึ่งสองสองต้องเล่นได้
ครับ
ต้องเล่นได้ดี วนไปวนไปให้ดี พอถึงเวลาทุกอย่างมันสะท้อนกลับมาจริงๆว่า
ใช่ครับ
นั่น นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จเนาะ
อืม
ในในการเข้าไปคัดตัวมีโอกาสได้เล่นบอลอาชีพ
อืม
นั่นคือปัจจัยหลักที่ทำให้เขามีวันนี้ นั่นคือสิ่งสำคัญที่กลั่นกรองมาจากประสบการณ์เลยเนาะออกมา เพราะนั้นก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะครับ ก็ที่ได้ดูคลิปนี้นะฝากแชร์ให้คนอื่นด้วยเป็นแนวทางเนาะแล้วก็ลองประเมินดู เน้นฝึกเทคนิค ความจริงการฝึกเทคนิคเนี่ยต้องบอกก่อนในฐานะที่เราเป็นโค้ชเนี่ย คือเราจะสอนวิธีการที่ถูกต้องให้น้องๆไป ให้น้องๆเนี่ยเข้าใจเน้นเข้าใจมากกว่ามากกว่าจดจำอันนี้คือเป็นคอนเซปต์ของเราอยู่แล้วให้น้องเข้าใจสมมุติว่าการ shooting เนี่ย การยิงประตูด้วยหลังเท้าเนี่ย หลักการยิงมันมีอะไรบ้าง
อา
ค่อยๆให้เขาซึมซับ
ครับ
มันจะไม่ไม่ได้เชิงแบบว่าเขียนกระดานให้เขาเรียนอย่างนั้นนะแต่ว่ามีการถามตอบมีการสร้างสถานการณ์ให้เขารู้ว่าอ๋อใช่ถ้าอย่างเงี้ยมันมันเกิดอย่างนี้ถ้าอย่างนี้มันเกิดอย่างนี้ถ้าอย่างนี้มันเกิดอย่างนี้เขาก็จะเรียนรู้ด้วยวิธีการสอนของเราไปอ่าเขาก็จะรู้ว่าอ๋อวิธีการ
ใช่
shooting พี่เต้บอกแล้ววางเท้ายังไงหลังเท้าโดนบอลตรงไหน ทำไมต้อง shooting แบบนี้ทำไมต้อง shooting ตรงนี้สถานการณ์นี้ใช้ shooting แบบไหน สถานการณ์นี้ shooting แบบไหน ทำไมต้องแรงทำไมต้องเบา อ่ะ shooting มันก็มีหลายอย่างเนาะอืม นั่นแหละในในวันที่เขาเข้าใจทุกอย่างเขาก็จะนำมันมาใช้ให้ถูกสถานการณ์ นี่คือสิ่งที่โค้ชบิ๊กบอกแต่แรกว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามันเกิดจากการที่น้องรู้สถานการณ์ เราก็เลือกอาวุธเนี่ยเหมือนมีอาวุธแล้วเนี่ยเลือกอาวุธมาใช้ให้มันถูกต้อง
ใช่
นั่นคือสิ่งสำคัญอืมเราก็ยังจะยืนยันว่าการสอนให้เข้าใจมันมันมีผลดีกับน้องๆทุกคนเลย
ครับ
สอนให้เขาคิดให้เขารู้วิธีแก้ปัญหาด้วยตัวเขาเอง
ใช่ อืม
อืมอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราเน้นเนาะ ก็วันนี้เป็น สาระดีๆนะครับที่เราได้รับเกียรติจากโค้ชบิ๊กนะครับ อ่า
มัน
บอกก่อนนะไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะ
มัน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 ไม่ง่ายนะครับที่จะมาเป็นนักบอลอาชีพ
เออ
มันไม่ง่ายแต่ถ้าน้องตั้งใจมันก็ไม่ยากครับผมพูดจริงๆ
ใช่ อืมอืม คือถ้าพี่บิ๊กถ้าพี่บิ๊กไม่ไม่อินดี้ก็พี่บิ๊กก็ยังเล่นอยู่ครับ
จริง
อันนี้อันนี้เป็นเรื่อง ส่วนตัวแล้วกันเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนเนาะ
ๆเออผมผมครับผม ผมอินดี้ไปหน่อยครับ
แต่ละคนเออก็ประคับประคองกันให้อยู่ในเส้นทางครับ
ครับ
มีมีทีมมาทาบทาม
เออ มีทีมมาทาบทามตอนนี้แต่โค้ชบิ๊ก
เออ
เขาอยากสอนเด็ก
ผมรักเด็กครับ
อ่า
แน่
เป็นเด็กๆนะครับเป็นเด็กๆเป็นเด็กๆโอเคเด็ก
เด็กคาเดมี่เด็กเด็กคาเดมี่
academy ก็ไม่เป็นไรครับประสบการณ์ถ่ายทอดได้ แต่ความรู้ที่ถูกต้องก็ต้องนำมาสอนด้วยนั่นคือคอนเซปต์ของเราเนาะ
ครับ
ประสบการณ์เป็นตัวเสริมช่วย
ใช่ ซ้อมไปเถอะครับเด็ก
ใช่
ซ้อมไปเถอะเดี๋ยวยังไงมันก็เห็นตอนโตครับ
ใช่ใช่
ใช่ยังไงก็เห็นตอนโต
คือต้องบอกก่อนว่า พี่เต้สังเกตตลอดนะพี่บิ๊กเนี่ยเวลาให้เล่นทางซ้ายเขาใช้ซ้ายเป็นหลักเวลาให้เล่นทางขวาใช้ขวาเป็นหลัก เล่นตรงกลางเขาใช้คือเขาใช้สองเท้าแหละแต่เวลาพอไปให้เล่นแบ็กซ้ายปุ๊บเขาใช้เท้าซ้ายเหมือนเขาถนัดซ้ายเลยอ่ะเออ
อ่า
พอไปเล่นทางขวาเขาใช้เท้าขวา ตามที่เขาถนัดเลยอืมเพราะฉะนั้นเอาจริงๆถ้าคนไม่รู้จักก็มองไม่ออกนะว่าพี่บิ๊กถนัดเท้าไหนเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันแตกต่างครับแค่มองก็รู้แล้วว่ามันต่าง
อืม
อ่าอันนี้แบบว่าบางคนเขามองด้วยสายตานะเฮ้ยคนนี้มันมีอะไรอ่ะใช่ถ้าเห็นพี่บิ๊กเล่นก็จะรู้เลยว่าเออคนนี้มันแตกต่างเพราะนั้นเราอยากให้น้องๆทุกคนเป็นอย่างนั้นนะสะดุดตาตั้งแต่แรก แล้วพอได้รู้จักก็ยิ่งยิ่งประทับใจ อย่างเงี้ยเป็นโอกาสที่ดีที่น้องๆจะถูกมอง ในอนาคตถ้าฟุตบอลเราพัฒนามีแมวมองส่งมาดูต่างๆมันก็มีโอกาสเพิ่มมากขึ้น
ใช่
ในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพในการเป็นทีมชาติเนาะก็
รูปร่างรูปร่างได้เปรียบไหมรูปร่าง รูปร่าง
มีคนคอมเมนต์มาเหรอ
รูปร่าง
รูปร่าง
ถามถาม
อ๋อมี
อ๋อ
ไม่ได้ถามเองถามเอง
คำถาม
อ๋อ
อ่ามีคำถามมาครับว่ารูปร่างมีส่วนไหม อืม
ขายาว
รูปร่าง รูปร่างมีส่วนครับ มีส่วนอ่ามีส่วนสำคัญที่ทำให้เป็นจุดเด่นของนักฟุตบอล นักฟุตบอลเนี่ย ถ้ามีรูปร่างที่ดีอย่างน้อยละมันเป็น first impression มันเป็นการประทับใจความประทับใจตั้งแต่แรกเห็นแล้วเนาะเอ่อต้องบอกก่อนว่าหลาย ๆ อย่างครับ บางทีกรรมพันธุ์บ้างอะไรบ้าง มันมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราไม่ไม่สามารถแก้ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้เราทำให้เขาเป็นคนที่ดีที่สุด เราอยากให้เขาสูง เราประคบประหงมดูแลเขายังไงทำไงให้ด้วยวิธีการต่างๆ นอนเร็วให้ growth hormone หลั่งตอนสี่ทุ่มเราให้เขานอนก่อนสักสองทุ่ม พอเขาหลับสนิท growth hormone หลั่งให้เขาเจริญเติบโต กินนมกระโดดหลาย ๆ อย่างที่มันเป็นตัวช่วยเราทำให้เขาดีที่สุด ไม่ว่ากรรมพันธุ์จะเป็นไง เราทำให้เขาสูงที่สุดเท่าที่ที่ทำได้ พอถึงช่วงเวลาที่เหมาะสม เราค่อยให้เขาเข้ายิมเพิ่มความหนาคราวนี้ด้านข้างบ้างเนาะให้มันเป็นไปตาม
ใช่
step ครับไม่ต้องรีบร้อน แล้ววันหนึ่งเขาก็จะเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมที่สุดเท่าที่เราทำให้เขาเป็นได้
ใช่
นั่นคือดีที่สุดแล้ว
มัน อืมมันดูไม่ยากครับถ้าถ้าบอกว่ารูปร่างแตกต่างไหมดูแค่เจชนาธิปก็ได้ครับ
อืม อ่า
อันเนี้ยเป็นเคสที่ยกตัวอย่างได้เลย
คือถ้าเราถ้าเรามองว่ารูปร่างต่างไหม รูปร่างที่โดดเด่นก็จะเป็นสิ่งที่เออคนเห็นแล้วสะดุดตา
อืม
รูปร่างดีชอบแล้ว แต่คราวนี้
ครับ
ถ้าเกิดมันไม่ทันแล้วอ่ะอ่ะอย่างเจเนี่ย
อืม
ไม่ได้สูงขึ้นแล้ว
ครับ
เจก็ต้องเพิ่มความแข็งแกร่ง
ใช่
ถูกไหมเออเจเจก็ต้องทดแทนด้วยอย่างอื่นความคล่องตัว
ใช่
อ่า ความผิดพลาดที่ทำให้เกิดน้อย ถูกไหมความแข็งแรง นั่นคือสิ่งที่เราปรับได้ทีหลังแต่สำหรับน้องๆเนี่ย อันไหนที่มันทำได้ให้ดีที่สุดก่อนทำไปก่อนครับ
ใช่
ถึงวันหนึ่งถ้ามันจบที่ร้อยหกสิบก็ต้องสู้ที่ร้อยหกสิบครับ อันนั้นคือวิธีการที่โค้ชอยากจะแนะนำไป
ใช่
อืม อันนี้มันมันก็ทำให้ดีที่สุดที่เป็นเราที่เป็นลูกเราแล้วกันเนาะก็สำหรับวันนี้ก็สาระดีๆ
ใช่
เดี๋ยวเราขอบคุณสถานที่ก่อน ชาละมุนที่เดิมของเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณโค้ชบิ๊กที่มาแนะนำมาแชร์ประสบการณ์ให้เรานะครับสำหรับใครที่อยู่แถวสายสองหรือว่าใครอยู่ไกลก็ได้เพราะน้องๆเราก็มีไกลๆหลายคนนะก็มาเรียนกับเราที่
ครับ
OverheadKick Academy นะครับ ที่สนามแกนบรรลงดอสายสองข้างๆ ร้านชาละมุนเนี่ยแหละครับ ติดต่อเข้ามาใน YouTube หรือในเพจได้เลย ก็สอนบอลด้วยหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ เราเน้นย้ำให้น้องเรียนตามวัยตามช่วงอายุให้ถูกต้อง แล้วเราก็จะนำความรู้พื้นฐานมาพัฒนานะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวพบกับเราได้ที่สนามครับ ใครอยากเจอตัวเป็นๆของพวกเราก็มาเจอกันได้เลยเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอลากันไปก่อน โอเคครับ ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ